สวยเลี่ยราดมากเลยนะครับ คือสวยไม่ปรึกษาใคร สวยไม่เกรงสวยจนหน้าทำปืนลั่นใส่ครับ
แต่เราทำแล้วเราเราทำเองเราเฮ็ดเองเราก็ภูมิใจเด้พี่น้องเขาบ่ได้ไปเกาะกระแสผู้ใดดังหรือบ่ได้ให้ช่องดังๆมาโปรโมทให้เราเขาก็โปรโมทของเราเองทำเองเฮ็ดเองมันก็ภูมิใจ แต่ว่าที่มาว่าว่าเฮานี่เอาลูกเอาคลิปตอนลูกเล็กๆก็ยังเอามาลงเพื่อจะมาหากินเอามาหลอกล่อผู้ใหญ่ใจดี คนที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นบ่แม่นควาย
บ่คนที่คิดแบบนั้นจะตามมาความขึ้น
เออ เออเพิ่นบ่ได้โง่เพิ่นบ่เป็นควายเพิ่นบ่ได้กินหญ้าค่ะเพิ่นกินข้าวเพิ่นมีมันสมองเพิ่นมีเงินเพิ่นก็มีอำนาจมีความคิดที่ดี คนที่เพิ่นมีเงินน่ะคือคนที่เขามีความคิด อืมนะคะ คือกว่าเพิ่นสิให้คนคนคนหนึ่งบ่แม่นเห็นปุ๊บให้ปั๊บมันไม่ใช่การที่เขาจะให้เราเขาก็ต้องศึกษาเรามานานแล้วเพิ่นถึงได้ติดต่อมาหาเราแล้วเพิ่นจะโอนมาให้เราไม่ใช่รู้จักเออน่ารักจังเลยอุ้ยน่ารักจังเลยเอาโอนเงินให้เขาก่อนห้าพันหมื่นหนึ่งมันไม่ใช่ อืม คนที่ให้เขาไม่ใช่ควายเพิ่นเป็นคนค่ะเออและเป็นความคิดที่ดี และซึ่งเจ้าก็ต้องไปแนะนำว่าผู้ใหญ่ใจดี ถ้าจะให้ครอบครัวนี้น่ะเอาไปทำเอาเงินน่ะไปทำบุญกับหมากับแมวกับคนพิการหรือว่าเด็กเด็กไม่มีพ่อมีแม่นะพี่น้อง บ่ต้องไปบังคับคนเฮาการจะทำบุญกับใคร มันไม่เกี่ยวทำตรงไหนก็ได้ตรงนั้น อืมแต่ถ้าทำบุญและทำบาปทำบุญทำบาปทำบุญทำบาปมึงก็ไม่ได้บุญ มีแต่แบบนั้นเด้อพี่น้องเออและที่มาคิดว่าข่อยเอาลูกข่อยเอาคลิปออกมานะมาหลอกล่อเพื่อให้ผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินให้อันนั้นก็สุดแล้วแต่วาสนาของน้องมานะถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นจะให้เพิ่นเอ็นดูเพิ่นจะให้นั่นแหละก็สิทธิ์ของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิให้เออข่อยบ่ได้มีสิทธิ์สิไปบังคับว่าโอ๊ยโอนเงินให้ข่อยเด้อข่อยก็บ่มีว่าข่อยสิไปโพสต์โอ๊ยขอเงินแน่ค่ะมื้อนี้บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินบ่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกินข่อยก็บ่เคยเฮ็ดคลิปขอทานแบบนั้นเด้พี่น้องไม่เคยค่ะ อืมบ่มีข่อยก็หายืมหม้องอื่นข่อยยืมเพิ่นก็ข่อยก็ใช้เพิ่นนะ เรื่องลูกนะ ที่ข่อยอยากเอาคลิปเก่ามาลงตอนลูกข่อยหน่อยคือข่อยก็อยากเอามาไว้เบิ่ง